สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่หนองเสือคลองเจ็ดปทุมธานีครับ ติดตามดูนาปลังครับ ของพี่สาวพี่ตวนเนื่องจาก วัชพืชเยอะมากหญ้าลิเกเยอะมากครับ รอบนี้ได้ใช้เทนเดอร์หมักแล้วก็ใส่แร่ใบหยกฉีดพ่นด้วยกิ่งทองครับพี่น้องครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับความ งามนะครับแล้วก็ อัตราการแตกกอเริ่มทยอยออกรวงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผลงานของเทนเดอร์นะครับ หมักเพื่อกำจัดวัชพืช แล้วก็ใส่แร่ใบหยกฉีดพ่นด้วยกิ่งทองครับพี่น้องครับ อายุ แปดสิบวันครับข้าวสามฤดู เขียวใบตั้งครับ หมักเทนเดอร์ แล้วก็ใส่ใบหยกนะครับเจ็ดไร่พื้นที่ตรงนี้นะครับ พี่แปลงนาพี่สาวของพี่ตวน นะครับ หนูเริ่มทยอยออกรวงบ้างแล้วครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนกมีหนูรบกวนเลยครับพี่น้องครับ แมลงก็ไม่รบกวนข้าวสมบูรณ์มากครับเขียวใบตั้ง รอบที่แล้วหญ้าเยอะมากนะครับ ได้นำสารย่อยสลายเทนเดอร์มาฉีดพ่นนะครับเพื่อกำจัดวัชพืช ปรากฏว่าได้ผลครับพี่น้องครับ นี่ครับเขียวใบตั้งครับ หญ้าแทบไม่มีโผล่ให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ สวย นี่ครับพี่น้องครับดูกอครับ สวยครับเขียวใบตั้งเลยดูสุดลูกหูลูกตาเลยครับเสมอกันเป๊ะ ครับหนองเสือคลองเจ็ดปทุมธานีครับพี่น้องครับพื้นที่ตรงนี้ สวยมากครับ เดินมาย้อนแสง นี่ครับเริ่มทยอยออกรวง บ้างแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปกติ หญ้าลิเกเยอะมากครับแปลงนี้ พอฉีดเทนเดอร์หมักไปรอบเดียวครับหน้านี้ นับต้นเลยเลยครับไม่ยังไม่มีการตัดหรือไม่มีการถอดอะไรทั้งสิ้นครับ ใช้ อายุข้าวได้สิบแปดวันหว่านแร่ใบหยกแล้วก็ฉีดพ่นด้วยกิ่งทองครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานของเทนเดอร์กิ่งทองและใบหยก สวยงามมากครับพี่น้องครับ ข้าวไม่โกหกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับฟ้องด้วยลำต้น นี่ครับเขียวสุดลูกหูลูกตา สวัสดีครับ